เคารพประธาน ตรงหน้า ระวัง วัทยา วัด เรียบ อาวุธ
อาจจะเป็นการถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตรงหน้า ระวัง วัทยา วัด ให้ถอยหน่อยเอาเบรกเอาเบรก
กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าท่านกิตติภพ เหลาไชยนะครับ ได้ตรวจพลสนามครับขอเชิญท่านประธาน
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้รับฟังคำกล่าวรายงานจากท่านประธานศูนย์เครือข่าย
เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ท่านรองกิติภพเหลาชัยที่เคารพ กับผมนายสุวิทย์สวัสดิ์มูล ประธานศูนย์เครือข่าย โรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ในนามในนามคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ พิธีสวนสนาม ของลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวัน คล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้เป็นสักขีพยานกล่าวทบทวน กฎและคำปฏิญาณ ในพิธีสวนสนามพร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ท่านผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับ และพี่น้องลูกเสือเนตรนารีที่รักทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้ คณะลูกเสือแห่งชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาลูกเสือ ทั้งกาย สติปัญญาจิตใจและศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ สร้างสรรค์สังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้า เพื่อความสุข และความมั่นคงของประเทศชาติ ขอขอบคุณโรงเรียนหนองตาใกล้ตลาดหนองแก่ที่ได้เอื้อเฟื้อ สถานที่ ขอขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายกุดกว้างโนนสะอาดทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิด งานกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติณบัดนี้